เสนในแขวงนครชัยศรีเขตดุสิตกรุงเทพมหานครลงวันที่ 27 มิถุนายน 2564 เรื่อง ขอให้ทบทวนความเห็นและบรรจุร่างพระราชบัญญัติรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่พศวงเล็บ แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 256 และเพิ่มเติมหมวด 15/1 การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาอ้างถึง หนังสือสำนักงานเลขาสภาผู้แทนราษฎรด่วนที่สุดที่สผ 0014/2/7461 ลงวันที่ 21 มิถุนายน 2564 ตามหนังสือที่อ้างถึงอ้างว่าประธานรัฐสภาไม่สามารถบรรจุร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่พุทธศักราช วงเล็บ แก้ไขมาตรา 256 และเพิ่มมาตรา 15/1 การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่วงเล็บปิด ที่ข้าพเจ้าและคณะเป็นผู้เสนอเข้าระเบียบวาระการประชุมรัฐสภาได้ โดยอ้างว่า ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมที่เสนอ มีหลักการในการเพิ่มเติมหมวด 15/1 การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ย่อมเป็นการยกเลิก ผมขีดเส้นใต้นะครับเน้นตรงนี้เลยฮะ ย่อมเป็นการยกเลิกรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 จึงมิใช่ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมตามที่ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยไว้ ตรงนี้ก็ต้องขีดเส้นใต้ด้วยครับท่านประธานเพราะผมจะมีคำอภิปรายประกอบ ไว้ตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ 4/2564 ลงวันที่ 11 มีนาคม 2564 ประกอบข้อบังคับการประชุมรัฐสภาพศ 2563 ข้อ 119 นั้น ข้าพเจ้าหมายถึงท่านสมพงษ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับและคณะผู้ร่วมเสนอร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมฉบับดังกล่าวขอกราบเรียนต่อท่านประธานรัฐสภาว่า ไม่เห็นด้วย ด้วยความเคารพท่านประธานครับผมขอเน้นตรงนี้นะครับไม่เห็นด้วยต่อความเห็นดังกล่าวด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้ การหยิบยกคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ 4/2564 ลงวันที่ 11 มีนาคม 2564 เฉพาะประเด็นว่าร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมที่ข้าพเจ้าและคณะเป็นผู้เสนอมิใช่ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมเพราะมีการเพิ่มเติมมาตรา 15/1 หรือหมวด 15/1 การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ย่อมมีผลเป็นการยกเลิกรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย คำวินิจฉัยที่แท้จริงนี่คือ ตัวนี้ครับย่อมมีผลเป็นการยกเลิกรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไม่ใช่เป็นการยกเลิกนะครับที่ท่านประธานให้เหตุผลมา ข้าพเจ้าและคณะใคร่ขอกราบเรียนว่าในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญดังกล่าวมีข้อวินิจฉัยต่อไปว่า หากรัฐสภาต้องการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ต้องจัดให้ประชาชนผู้ทรงอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญออกเสียงประชามติเสียก่อนว่า สมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ ถ้าผลการออกเสียงประชามติเห็นพ้องด้วย จึงดำเนินการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ต่อไป เมื่อเสร็จแล้วต้องจัดให้มีการออกเสียงประชามติว่าเห็นชอบหรือไม่กับร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อีกครั้งหนึ่ง ข้าพเจ้าและคณะจึงเห็นว่า ตามคำวินิจฉัยฉบับนี้ศาลรัฐธรรมนูญมิได้ห้ามจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ และ เมื่อพิจารณาคำว่า คำวินิจฉัยโดยถ่องแท้ตั้งแต่คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่เคยวินิจฉัยไว้ตามคำวินิจฉัยที่ 18 ถึง 22/2555 และคำวินิจฉัยที่ 4/2564 ข้าพเจ้าและคณะเห็นว่า รัฐสภาสามารถใช้บทบัญญัติว่าด้วยการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้ เพียงแต่ให้ประชาชนผู้มีอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญลงประชามติเสียก่อนว่า ประสงค์จะให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ โดยการลงประชามตินั้นจะมีการลงประชามติ2ครั้ง ครั้งที่1คือก่อนจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ครั้งที่1นะครับก่อนจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับ และครั้งที่2คือหลังจาก การจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เสร็จแล้ว การเสนอร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมของข้าพเจ้าและคณะเป็นเพียงกระบวนการเสนอยติแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญตามมาตรา 256 เพื่อนำไปสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เท่านั้น ตรงนี้เป็นข้อความสำคัญท่านประธานครับ หากรัฐสภาเห็นชอบก็ต้องจัดให้มีการออกเสียงประชามติ ถ้าผลประชามติเห็นชอบก็ต้องผ่านกระบวนการตามมาตรา 256 วงเล็บ 7 ก็คือ ที่บัญญัติไว้นะครับ จึงจะมีผลใช้บังคับ เมื่อนำทูลเกล้าเสร็จแล้ว แม้เมื่อมีผลใช้บังคับแล้วก็เป็นเพียงการแก้ไขเพิ่มเติมบทมาตราในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 เท่านั้น รัฐธรรมนูญปี 2560 ยังใช้บังคับอยู่มิได้ ถูกยกเลิกไปแต่ประการใดและยังไม่มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แต่อย่างใด ตรงนี้สำคัญมากนะท่านประธานครับการยื่นร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 256 เป็นการเปิดช่องให้รัฐธรรมนูญที่เราใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยมีหมวดที่ว่าด้วยการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เกิดขึ้นเท่านั้นเพื่อรองรับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ถ้าพี่น้องประชาชนมีประชามติออกมาแล้วว่าเห็นด้วย ถ้าเราไม่เปิดช่องตรงนี้นะครับ รัฐสภาแม้ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่ารัฐสภามีหน้าที่และอำนาจในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้เราก็ไม่สามารถทำได้ ท่านประธานที่เคารพครับ ในข้อความต่อไป ในหนังสือฉบับนี้ ผมก็อ่านต่อนะครับ ข้าพเจ้าและคณะเห็นว่าหากถือตามผลการพิจารณาของท่านประธานรัฐสภา ตามหนังสือที่เลขาธิการรัฐสภาแจ้งมายังข้าพเจ้าและคณะ การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าทำได้นั้นจะทำได้อย่างไร เพราะไม่มีช่องทำ แม้มีคำวินิจฉัยไว้ แม้จะมีผลการออกเสียงประชามติ ของประชาชนเห็นชอบด้วยแล้วก็ตาม เพราะการเสนอให้จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จำกัดให้ต้องเสนอยติแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญมาตรา200มาตรา256ช่องทางเดียวเท่านั้น การไม่บรรจุยติแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญของข้าพเจ้ากับพวกก็เท่ากับห้ามจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสิ้นเชิงนั่นเอง ความหมายตรงนี้นะสำคัญท่านประธานครับถ้าไปออกเสียงประชามติแล้ว ประชาชนเห็นชอบด้วยว่าเราจะมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ แต่กระบวนการขั้นต่อไปเนี่ย เราก็ต้องมาเปิดช่องที่รัฐธรรมนูญ ว่ามีบทรองรับให้อำนาจรัฐสภาทำได้นะ ในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งขณะนี้ยังไม่มีครับมันต้องแก้ไขเพิ่มเติมให้มีก่อนประกาศบังคับใช้ก่อนรัฐธรรมนูญปี60แก้ไขเพิ่มเติมปีต่อไปเนี่ยถ้าเป็นปี64ก็ปี64เราถึงจะแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้ถ้าไม่ทำอย่างนั้นเนี่ย คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเองผลประชามติของพี่น้องประชาชนเองก็ ไม่สามารถดำเนินการได้ นอกจากนี้หากถือตามผลการพิจารณาของท่านประธานรัฐสภาที่อ้างคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก็เท่ากับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ต้องมีการออกเสียงประชามติถึง3ครั้ง ครั้งที่1เป็นการออกเสียงประชามติว่า สมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ โดยผู้ออกเสียงประชามติไม่ทราบเลยว่า กระบวนการในการจัดให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เป็นอย่างไร ใครจะเป็นผู้ทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ประชาชนจะมีส่วนร่วมอย่างไร ใช้เวลาเท่าไหร่ ครั้งที่2นะครับ เป็นการออกเสียงประชามติหลังจากรัฐสภาเห็นชอบในการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญมาตรา รัฐธรรมนูญปี 2560 ตามบทบัญญัติมาตราที่ 256 โดยให้มีบทบัญญัติเกี่ยวกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งในการออกเสียงประชามติครั้งนี้ผู้ออกเสียงประชาชน มีข้อมูลที่สมบูรณ์ว่ากระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เป็นอย่างไร ในครั้งที่2นะครับต้องทำตาม256ที่วงเล็บที่มีวงเล็บ ว่าจะต้องไปออกเสียงประชามติหลังจากผ่านวาระ3ครั้งที่3เป็นการออกเสียงประชามติหลังจากการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เสร็จแล้ว นั่นหมายถึงถ้าเราเสนอให้สสรยกร่างสสรยกร่างเสร็จยกร่างเสร็จก็ต้องไปทำประชามติ หนังสือของเลขาธิการรัฐสภาซึ่งอ้างว่า ปฏิบัติตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเท่ากับส่งผลให้การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ต้องทำประชามติถึง3ครั้ง
หมอสรุปนะครับ
โดยความเคารพท่านประธานครับเท่าที่ผมอ่านเหตุผลมาทั้งหมดนี้ ซึ่งจะจบแล้วครับท่านประธานครับ ต้องใช้งบประมาณแผ่นดิน ครั้งละ นะครับ กว่า 33,000 ล้านบาทซึ่งมาจากภาษีอากรของพี่น้องประชาชนเพื่อให้ประชาชนออกเสียงประชามติก่อนที่รัฐสภาจะบรรจุแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญของข้าพเจ้ากับคณะว่าสมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่โดยไม่มีข้อมูล ในที่สุดว่ากระบวนการได้มาซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะเป็นอย่างไร ข้าพเจ้าและคณะจึงเห็น ร่วมกันว่ายติร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่พุทธศักราชวงเล็บแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 256 และเพิ่มหมวด 15/1 การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญและข้อบังคับการประชุมรัฐสภาแล้วและไม่ได้ขัดแย้งหรือแย้งต่อคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญแต่อย่างใดจึงกราบเรียนท่านประธานมาเพื่อโปรดพิจารณาที่จะทบทวนการบรรจุท่านประธานครับผมเพิ่มเติมอีกนิดเดียวครับ การที่ฝ่ายกฎหมายของรัฐสภาเราไปยกเอาคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าการยื่นร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญของเราเนี่ย เป็น ไม่ใช่ร่างแก้ไขเพิ่มเติมเพราะว่ามีหมวด 15/1 อยู่ ท่านประธานครับ ถ้าเรานึกภาพเนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญเพียงวินิจฉัยว่าก่อนจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับ ก่อนจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยให้ไปถามประชาชนก่อน ด้วยการทำประชามติถ้าประชาชนเห็นด้วยจึงทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ แน่นอนครับศาลรัฐธรรมนูญไม่ก้าวล่วงมาว่าขั้นตอนก่อนที่จะทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยรัฐสภาต้องทำอะไรเพราะเป็นหน้าที่ของเรา
หมอสรุปนะครับ
เราจะทำผมสรุปอยู่นี้ครับท่านประธาน เราจะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไม่ได้เลยถ้าไม่มีบทบัญญัติรัฐธรรมนูญรองรับ บทบัญญัติรัฐธรรมนูญที่รองรับก็คือบทบัญญัติรัฐธรรมนูญที่จะต้องบัญญัติไว้ในปี 60 นี่แหละครับท่านประธานเป็นการแก้ไขเพิ่มเติม เราต้องแยกช่องทางการจะไปตีความว่าการมีหมวด 15/1 เนี่ยมันเป็นการยกเลิกรัฐธรรมนูญปี 60 นั่นเป็นการตีความเกินคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ และเป็นการปิดกั้น การยื่นร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมของสมาชิกซึ่งเป็นหน้าที่และอำนาจที่กระทำได้ตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ ท่านประธานครับ สำคัญที่สุดครับ ถ้า ท่านประธานบรรจุเข้าสู่ระเบียบวาระนะครับ เพื่อพิจารณาเนี่ยแน่นอนครับเป็นวาระรับหลักการ เหตุและผลของสมาชิกรัฐสภาแห่งนี้ที่จะอภิปรายที่จะแสดงความเห็นเนี่ย มันจะเป็นบันทึกแห่งสภาแห่งนี้นะครับ เพื่อดำเนินการต่อ ความหมายคืออะไรท่านประธานครับ เมื่อถึงวาระพิจารณามาตรารัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 256 เพิ่มเติมหมวด 15/1 การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ผมมั่นใจนะครับว่ารัฐสภาแห่งนี้
หมอสรุปเลยครับเตือนครั้งที่ 3นะครับครับ
สรุปแล้วครับท่านครับ รัฐสภาแห่งนี้จะลงมติว่า ยังไม่รับหลักการ เนื่องจากมีคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ ว่าให้ไปจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งก็เป็นข้อถกเถียงกันอยู่ มติเสียงส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นนะครับ ว่ายังไม่รับหลักการนะแต่ร่างยังไม่ตกไป เพียงแต่ว่าต้องไปทำรัฐธรรมนูญไปทำประชามติ การที่รัฐสภามีความเห็นอย่างนี้นะครับท่านมันจะเป็นสารตั้งต้นที่ดีอย่างยิ่ง ที่เราจะใช้กฎหมายประชามติที่กำลังผ่านไปเมื่อวานเนี่ย ที่ไม่มีช่องทางการประชุมรัฐสภาเลยนะครับ จะต้องไปประชุมแยกกันระหว่างสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา แน่นอนครับเมื่อเราได้สารตั้งต้นอย่างนี้เนี่ย ตัวร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยครับมันจะเป็นหลักฐานหรือเหตุผลประกอบคำถามอย่างดียิ่งที่จะส่งไปให้แต่ละสภามีมติ ว่าจะส่งให้ คณะรัฐมนตรีมีความเห็นว่าจะทำประชามติ ในการเพิ่มเติม ในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ตามที่เราทำไว้
ครับ
มันเป็นข้อคำถามและเหตุผลที่ดีที่สุดครับท่านประธาน
พอสมควรแก่เวลา
และถ้าทำได้นะครับ
หมอครับพอสมควรแก่เวลาเลยครับ
ทำประชามติแค่2 ครั้ง
ครับครับ
ก็สามารถที่จะถ้ารับหลักการและพิจารณานี่ทำมติให้2 ครั้งแต่ท่านประธานบอกว่าทำก่อนพิจารณาวาระหนึ่งทำ3 ครั้ง ด้วยความเคารพท่านประธานครับอยากให้ท่านประธานทบทวนนะ
ครับ ครับได้ครับ
ผมเชื่อมั่นในท่านประธานว่า
ยินดี
ท่านประธานต้องการส่งเสริมการมีส่วนร่วมส่งเสริมให้สมาชิก ใช้หน้าที่และอำนาจอย่างเต็มที่นะครับ การที่ไปยึดติดคำวินิจฉัยอย่างนั้นเนี่ยจะทำให้สมาชิกทำหน้าที่ไม่ได้
หมอครับ เตือนเป็นครั้งที่4ครับหมอครับ
ฝากท่านประธาน
หมอสรุปได้
ได้ทบทวนครับเพื่อจะบรรจุ
หมอสรุปไหมครับ
แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นในสภาแห่งนี้เป็นอำนาจและหน้าที่ของรัฐสภาจะวินิจฉัยเองครับ
ครับ ครับ
ไม่ใช่หน้าที่ของท่านประธานจะวินิจฉัยว่า ใช่หรือไม่ใช่
ได้ครับยินดีครับ
ขอบพระคุณครับ
ยินดีรับฟังนะครับ